สองตัวล่างตรงๆสองตัวล่างตรงๆ ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข9ครับ ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลข9หมายเลข9ครับเลขสวยครับ แต่เป็นรุ่นตัวที่2ครับ ใครมีเลขตัวในใจ คิดไว้นะครับเด้อเลขในใจคิดไว้ว่าเก่าหยัง ขอให้เพิ่นได้มีโชคเด้อไอ้ไข่เอ้ยผู้เพิ่นศรัทธา เลขสวยครับ เลขปิงปองลูกที่2ครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องงวดวันที่16 ธันวาคม 68 เบิ่งไหวฟังไหวเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเลขตาไข่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะ ก็ปะปนกันไปแต่ว่าถ้าผู้ใด จำเลขเก่าเพิ่นได้ถ้าอยากตามเลขเก่าเพิ่น ก็เอาที่สะดวกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคนะครับงวดวันที่16เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเลขปิงปองจะเป็นตัวใด3ตัวเลขธูปแล้วก็2ตัวเลขปิงปองเดี๋ยวไปไหว้ไข่นำกันแล้วก็ไปรับชมกันครับ ไข่มื้อนี้ขอโชคเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ ให้เพิ่นได้รับโชค ส่งท้ายปี ให้เพิ่นได้มีเงิน ได้มาเที่ยวปีใหม่ บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขปิงปองเด้อ ขอ3ตัวเน้นๆ3ตัวเน้นๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะไคร้ ขอโชค3ตัวเด้องวดนี้3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อ งวดวันที่16ธันวาคม68เด้อตะไคร้แล้วก็ปิงปองขอ2ตัวล่างเน้นๆเด้อสาธุ อิติปิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภะภวันตุเม ตรงๆเด้อ บ่อยากได้บ่สอยบ่อยากได้บ่รถ บ่อยากได้คันใหม่บ่ ครับ เลขธูปขอตรงๆ ขอเน้นๆ ครับ เลขธูปนี่ขอให้มา 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวา 68 ส่งท้ายปีเด้อ ไข่เอ้ย ใครเข้ามาก็ให้เขาได้มีโชคเด้อ มีกินมีใช้ อย่าได้ขาดมือเด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับ สองลูกนะครับ จับลูกปิงปองสองลูก ขอเน้นเป็นเลขล่างก็ได้นะครับเนาะ หลายคนก็สงสัยครับว่าเป็นหยังบ่าวหน่องก็จั่งได้โกนหัว เพราะว่าบ่าวหน่องหัวแตกนะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ตัดไอ้ไหม บัดนี้มันคันหัวครับ บ่าวหน่องก็เลยไถออกเพื่อจะรักษาอันหนังศีรษะนะครับเนาะ อ่ะ แล้วไปลุ้นเลขปิงปองกันครับ เลขปิงปองขอสองตัวล่างตรงๆ เด้อ ไอ้ไข่เอ้ย สองตัวล่างตรงๆ สองตัวล่างตรงๆ ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 9 ครับ ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 9 หมายเลข 9 ครับ เลขสวยครับ แต่ไปลุ้นตัวที่สองครับ ใครมีเลขตัวในใจ คิดไว้นะครับเด้อ เลขในใจคิดไว้ว่าเก้าหยัง ขอให้เพิ่นได้มีโชคเด้อ ไอ้ไข่เอ้ย ผู้เพิ่นศรัทธา เลขสวยครับ เลขปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลข 0 ครับ 90 90 ครับ 90 ครับ เลขสวยครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่าเลขธูปสามตัวท้ายสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ธันวา 68 ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ เข้ามาคอมเมนต์นำกันนำ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปตัวแรกนำกันครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 68 ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 8 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 ชัดเจนเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 เลขปิงปอง 90 นะครับ 90 เลขงามเลย บ่ได้ออกโดนแล้วเนาะ เลข 90 บ่แน่นะครับ ซื้อติดๆ ไว้นำแน่นะครับเด้อ มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ บ่าวหน่องหาแนวทางมาฝากทุกคน เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 สิเป็น 8 หยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 68 ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ เลขธูปตัวที่ 2 เนาะ แม่นเลข 0 บ่ บ่แน่เนาะ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 0 ครับ เลขปิงปอง 90 อย่าบอกนะว่า ไอ้ไข่สิให้ตัวสุดท้ายเป็นเลข 9 ก็บ่แน่เด้เนาะ เลขติด 0 งวดนี้บ่แน่นะครับ อาจสิมาก็ได้ เพราะว่าบ่มาหลายงวดแล้ว เลขติด 0 ส่วนมากสิออกหามออกเบิ้ล เลขติด 0 นี่บ่แน่ครับ งวดนี้ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องอาจสิให้รางวัลใหญ่ ให้รางวัลแจ็คพอตก็ได้ อย่าว่าก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ 90 นะครับ เลขปิงปอง เลขธูป 80 ครับ 80 ไอ้ไข่เอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้เพิ่นได้รับโชค ได้จับเงินก้อนใหญ่ ได้จับเงินก้อนโต ได้มีกินมีใช้เด้อ อย่าให้ได้ขาดมือ คันเพิ่นถืกรางวัลใหญ่เพิ่นก็สิคิดฮอดไอ้ไข่อยู่ดอกเนาะ ให้เพิ่นได้มีโชค ได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิด 80 เลขปิงปอง 90 80 หยัง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เลขธูปนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายนะครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้าย อ๋อ เลขงามอยู่เด้อ นี่เด้อ ปะ เลขมาคล้ายๆ ทะเบียนรถอีหล่าน้อยแท้ แม่นบ่ เลขปิงปองนะครับ 90 เลขปิงปอง 90 เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อยนะครับเนาะ 90 นี่คือเลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย ผู้ใดอยากซื้อก็ลองซื้อติดเบิ่งนะครับ 9902 นี่คือทะเบียนรถอีหล่าน้อย เอาละบาดนี่ บ่แม่นครับ 90 อ้าว เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 3 ครับผม 803 803 สิให้บ่าวหน่องแปลเลขอยู่บ่ สิให้บ่าวหน่องแปลเลขไปนำอยู่บ่ 803 303 808 ได้เบิดนะครับเด้อ เลขปิงปอง 90 ครับ เลขปิงปอง 90 ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกันนะครับเนาะ ผู้ใดมักเลขไอ้ไข่ก็ซื้อติดไว้นะครับเด้อ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ลองเบิ่งนะครับเด้อ สาธุ สาธุ 803 กับ 90 ครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 68 สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ได้จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านนะครับเนาะ ศรัทธามีบารมีเกิด ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม